วันตรุษหยุดงานหยุดการสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอควันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคานดอกเอ๋ยมาเขือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกยะจ๊ะโตป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ
ฟังพี่ที่ชวนที่เชิญควันเนยมันเปิดสะเทินทอถอยชีวิตชีวาพี่น้าน้อยน้อยรำแล้วจะปล่อยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องลำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์สิมาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป สิมาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา พิรมภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ 13 เมษายนนะคะ ในวันสงกรานต์นี้นะคะ เราจะได้มาบอกเล่ากันถึงเรื่องราวของประวัติวันสงกรานต์ค่ะ ซึ่งในวันสงกรานต์ 2568 นี้นะคะ ถือเป็นวันปีใหม่ไทย ซึ่งหลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่านอกจากจะมีการเล่นน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้ว เทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ มีที่มาอย่างไรค่ะ วันนี้เราจะได้มาติดตามกันถึงเรื่องราวของประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ โดยเรียกรวมๆกันค่ะว่าประเพณีตรุษสงกรานต์ ซึ่งนั่นก็หมายถึงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ โดยคำว่าสงกรานต์นะคะ ถือเป็นภาษาสันสกฤต หมายถึงการเคลื่อนย้าย เป็นการอุปมาถึงการเคลื่อนย้ายของการประทับในจักรราศี คือการเคลื่อนขึ้นปีใหม่ ในความเชื่อของไทย และบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกทั้งสงกรานต์ยังเป็นวัฒนธรรมร่วมของทั้งประเทศไทย กัมพูชา ลาว เมียนมา ชนกลุ่มน้อยชาวไทยในเวียดนาม มณฑลยุนนานของจีน ศรีลังกา และทางตะวันออกของประเทศอินเดียค่ะ เคยมีสันนิษฐานเอาไว้นะคะว่าประเพณีนี้เนี่ยเป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดีย ซึ่งปกติแล้วเทศกาลโฮลีจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนมีนาคม โดยจะสาดผงสีใส่กันอย่างสนุกสนาน แต่จากการเสวนาทางวิชาการในหลายๆเวที และหลักยานต่างๆที่ยังไม่สามารถกล่าวถึงที่มาของเทศกาลสงกรานต์ได้อย่างมีข้อสรุปที่ชัดเจนทำให้เราไม่อาจพูดได้เต็มปากค่ะว่าเทศกาลโฮลีมีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลสงกรานต์แบบ 100% เนื่องจากเทศกาลโฮลีคือเทศกาลฉลองฤดูเริ่มต้นของการเพาะปลูกทางจันทรคติแต่สงกรานต์คือวันขึ้นปีใหม่ทางสุริยคติทำให้กล่าวได้ว่าโฮลีไม่ใช่ต้นแบบของประเพณีสงกรานต์ไทยในแต่ละประเทศที่มีประเพณีสงกรานต์นั้นก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงให้ต่างจากเดิมไปทั้งพิธีสงกรานต์รูปแบบและอื่นๆโดยประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยนั้นนะคะก็กำหนดให้ตรงกับวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปีและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยโดยยูเนสโกนะคะก็ได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ 18 ที่เมืองคาเซเน่สาธารณรัฐบอตสวานาในวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ก่อนที่ประเทศไทยนั้นนะคะจะถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทยในสมัยโบราณค่ะคนไทยก็จะถือเอาวันขึ้น1ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะเพราะถือว่าฤดูหนาวเป็นการเริ่มต้นปีโดยจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมตั้งแต่สมัยสุโขทัยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์วันปีใหม่ไทยจึงเป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน5หรือประมาณเดือนเมษายนต่อมาในปีพุทธศักราช 2432 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 เมษายนจนมาถึงจอมพลป.พิบูลสงครามในปีพุทธศักราช 2483 ได้ประกาศให้วันที่ 1 มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่จนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นการนับแบบสากลแต่อย่างไรก็ตามคนไทยในหลายภูมิภาคก็ยังคงยึดถือเอาวันสงกรานต์เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแต่ต่อมามีการกำหนดให้วันสงกรานต์ตรงกับวันที่ 13 เมษายนนั่นเองโดยคนไทยในแต่ละภาคจะมีการเรียกวันสงกรานต์ต่างกันออกไปตามนี้ภาคกลางในวันที่ 13 เมษายนจะเรียกว่าวันมหาสงกรานต์วันที่ 14 เมษายนจะเรียกว่าวันเนาวันที่ 15 เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศกคือวันเริ่มจุลศักราชใหม่ในภาคเหนือล้านนาวันที่ 13 เมษายนจะเรียกว่าวันสังขารล่องหมายถึงอายุสิ้นไปอีกปีวันที่ 14 เมษายนเรียกว่าวันเน่าซึ่งเป็นวันห้ามพูดจาหยาบคายเพราะเชื่อว่าจะทำให้ไม่เจริญวันที่ 15 เมษายนเรียกวันพญาวันคือวันเปลี่ยนศกใหม่ ในส่วนของทางภาคใต้นะคะ ในวันที่ 13 เมษายน ก็จะเรียกกันว่าวันเจ้าเมืองเก่า หรือวันส่งเมืองเก่า เพราะมีความเชื่อว่าเทวดารักษาบ้านเมืองกลับไปชุมนุมบนสวรรค์ วันที่ 14 เมษายน เรียกว่าวันว่าง คือวันที่ปราศจากเทวดาที่รักษาเมือง โดยทุกคนจะไปทำบุญที่วัด วันที่ 15 เมษายน เรียกว่าวันรับเจ้าเมืองใหม่ คือวันรับเทวดาองค์ใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลเมืองแทนองค์เดิม ประเพณีสงกรานต์แต่ดั้งเดิมนั้นจะมีพิธีสงกรานต์ที่ปฏิบัติกันในครอบครัว โดยจะมีการใช้น้ำเป็นองค์ประกอบหลักในพิธี เนื่องจากการคำนวณทางดาราศาสตร์ที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษเป็นช่วงฤดูร้อน จึงใช้น้ำมารดให้แก่กันเพื่อความสดชื่นในหน้าร้อนนั่นเองโดยหลักๆแล้วนะคะ ก็จะมีพิธีสงกรานต์ คือการสรงน้ำพระทั้งที่บ้านที่วัด เพื่อความเป็นสิริมงคล รวมถึงการทำบุญตักบาตรไหว้พระ การรดน้ำเป็นการอวยพรปีใหม่ให้แก่กันและกัน การรดน้ำผู้ใหญ่ เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ การดำหัวเป็นพิธีสงกรานต์ทางภาคเหนือ โดยจะคล้ายกับการรดน้ำผู้ใหญ่ในภาคกลาง เป็นการขอขมาในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปแล้ว หรือการขอพรปีใหม่จากผู้ใหญ่ การขนทรายเข้าวัด มีความเชื่อว่าเพื่อความเป็นมงคล ให้มีความสุขความเจริญ เงินทองมากมายเหมือนเม็ดทรายที่ขนเข้าวัด และอีกความเชื่อหนึ่ง คือการนำทรายที่ติดเท้าออกวัดเป็นบาป จึงขนทรายเข้าวัดเพื่อไม่ให้เป็นบาปนั่นเอง ในส่วนของทุกๆปีของเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการกำหนดให้มีนางสงกรานต์ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็คงจะรู้จักนางสงกรานต์ แต่ก็จะยังไม่ทราบนะคะว่านางสงกรานต์มีที่มาอย่างไรค่ะ โดยในตำนานเกี่ยวกับนางสงกรานต์นั้น ได้มีการปรากฏในศิลาจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพท่าเตียน โดยย่อว่าเมื่อวันสงกรานต์ตรงกับวันใดในแต่ละปี ก็จะมีนางสงกรานต์ประจำวันนั้นๆ โดยธรรมกุมารเป็นเทพบุตรที่พระอินทร์ประทานให้ลงมาเกิดในครรภ์ภรรยาเศรษฐี เมื่อโตขึ้นก็ได้เรียนรู้ภาษานกและเรียนไตรเพทจนจบเมื่ออายุได้เพียง7ขวบ จึงได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่คนทั้งหลาย จนวันหนึ่งท้าวกบิลพรหมได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมาร3ข้อ โดยถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้จะตัดเศียรธรรมบาลกุมารเสียเอง โดยธรรมบาลกุมารได้ขอตอบคำถามใน7วัน เมื่อถึงเวลาท้าวกบิลพรหมก็มาตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ ธรรมบาลกุมารจึงนำคำตอบที่ได้ยินจากนกไปตอบท้าวกบิลพรหมทำให้ท้าวกบิลพรหมแพ้ในการตอบคำถามครั้งนี้ และก่อนจะตัดเศียรท้าวกบิลพรหมได้เรียกธิดาทั้ง7องค์ ซึ่งเป็นนางฟ้าให้เอาพานมารองรับ เนื่องจากศีรษะของท้าวกบิลพรหมเป็นที่รวมแห่งความไม่ดีทั้งปวง ถ้าวางไว้บนแผ่นดิน ไฟจะไหม้โลก ถ้าโยนขึ้นไปบนอากาศ ฝนจะแล้ง ถ้าทิ้งลงในมหาสมุทร น้ำก็จะแล้ง ธิดาทั้ง7จึงมีหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันดูแลเศียรของท้าวกบิลพรหมในทุกๆปี ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่อัญเชิญพระเศียรท้าวกบิลพรหมแห่ไปรอบเขาพระสุเมรุเป็นเวลา 60 นาที แล้วประดิษฐานไว้ในถ้ำคันธุลี ในเขาไกรลาศ จึงเป็นที่มาของนางสงกรานต์ โดยแต่ละนางก็จะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันตามวันมหาสงกรานต์นั่นเองค่ะ ซึ่งนางสงกรานต์ทั้ง 7 วันค่ะ ก็จะมีชื่อดังนี้ นางทุงสเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ นางโคราชเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ นางรากษเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร มันธนาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพุธ กิริณีเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี กิมิทาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ มโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ สำหรับปีนี้นางสงกรานต์มีชื่อว่าทุงสเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จไสยญาติหลับเนตร มาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะ มีลักษณะที่โดดเด่น คือทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช มีอักษราหาร เป็นผลอุทุมพร หรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาโดยประทับไสยญาติหลับพระเนตร บนหลังครุฑ ซึ่งเป็นพาหนะ ตามความเชื่อของโบราณ การที่นางสงกรานต์ปี 2568 ทรงนามว่าทุงสเทวี ทัดดอกทับทิม และเสวยผลอุทุมพร มีนัยยะสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผลผลิตทางการเกษตรที่มีมากในปีนี้ ประชาชนจะอยู่ดีกินดี มีความสุขสมบูรณ์ นั่นก็คือในส่วนของตำนานที่มานะคะของนางสงกรานต์ทั้ง 7 ค่ะ และสำหรับในปีนี้นะคะก็มีการจัดงานสงกรานต์ 2568 ทั่วประเทศไทย ซึ่งจะมีการจัดที่ไหนนั้น วันนี้ค่ะ ได้มีการนำเอาสถานที่จัดงานสงกรานต์มาฝากกันนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จะมีการจัดงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ในชื่อว่ามหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 ในใจกลางกรุงเทพค่ะ ระหว่าง 11-15 เมษายน ณ ท้องสนามหลวง ก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมายนะคะ นำโดยพาเหรดสงกรานต์แคนิวัล จัดเต็ม 8 ขบวนสุดอลังการค่ะ นำเสนอถึงอัตลักษณ์ไทยที่เปลี่ยนผ่านจากอดีตจนถึงปัจจุบันมุ่งสู่อนาคต จะเป็นขบวนสายน้ำบันดาลสุข ขบวนสีสันแห่งฤดูกาล ขบวนสมบูรณ์พูนแซบ ขบวนช้างไทยแสนรู้ ขบวนสัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมือง ขบวนเชิดชูข้าปลากัดไทย ขบวนมหรสพวิถีลีลาสยาม ขบวนตุ๊กตุ๊กรถแห่หมอลำซิ่ง และขบวนสงกรานต์วัยใสค่ะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของโซนสงกรานต์อัตลักษณ์ 5 ภาคค่ะ โซนเสน่ห์ไทยนะคะ นำเสนอกิจกรรม 5 must do in Thailand โซนมหรสพงานวัดค่ะ ก็จะมีบ้านผีสิง หนังกลางแปลง ชิงช้าสวรรค์ และการก่อเจดีย์ทราย กิจกรรมสรงน้ำพระนะคะ และรดน้ำผู้สูงอายุเนื่องในวันปีใหม่ไทยค่ะ โซนลานเล่นน้ำพร้อมชมการแสดงผู้ประกอบดนตรี สถานีบริการเติมน้ำเล่นสงกรานต์ ถังน้ำล้นยักษ์ การแสดง EDM นะคะ โดยดีเจที่มีชื่อเสียง โซนจำหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์และสุดยอดของดี 5 ภูมิภาคมากกว่า 100 บูธ โซนเวทีใหญ่ค่ะ พบกับการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงของประเทศมากมาย โดยในงานนี้นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ได้มีการจัดทำเว็บแอปพลิเคชัน ที่รวบรวมข้อมูลกิจกรรมภายในงาน แผนผังงานนะคะ โซนจัดแสดง ตารางเวลาการแสดงภายในงาน รวมถึงการจัดกิจกรรมสงกรานต์ทั่วประเทศนะคะ มารวมเอาไว้ในเว็บไซต์อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทางภาครัฐก็ยังมีการจัดงานสงกรานต์จากภาคเอกชนนะคะ มีการเตรียมพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมสนุกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Central World นะคะ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 เมษายน ส่วนที่ไอคอนสยามค่ะ จัดขึ้นวันที่ 10 ถึง 16 เมษายน กิจกรรมสนุกสุขสงกรานต์ร่วมกับศิลปินไทยระดับโลก ศาสตร์สนุกปลอดภัยด้วย Water Tower สูง 9 เมตร ชมขบวนแห่สงกรานต์ประเพณีสรงน้ำพระและอีกมากมาย นอกจากนี้นะคะยังมีที่สยามสงกรานต์ Music Festival ค่ะ S20 สงกรานต์ Music Festival มีที่ถนนข้าวสารนะคะ ถนนสีลม และก็อีกมากมายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะได้เชิญชวนคนกรุงค่ะ เที่ยวงานสงกรานต์ Water Festival 2025 นะคะ เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยครั้งที่ 10 มหาสงกรานต์มหาสนุก โดยจะจัดขึ้นพร้อมกัน 6 จังหวัด 4 ภาคทั่วประเทศไทย ระหว่าง 12 ถึง 15 เมษายน 2568 ซึ่งไฮไลท์ค่ะภาคกลางก็จะจัดที่กรุงเทพมหานครบนแลนด์มาร์คที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้ง 12 จุดนั่นก็คือที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ท่ามหาราชท่าสุขสยามณไอคอนสยามท่าศาลเจ้ากวนอูคลองสานคลององอ่างวัดบพิตรพิมุขวรวิหารค่ะ ในส่วนของไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรีนะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนค่ะส่วนไฮไลท์ปีนี้นะคะยังเป็นการแห่พระพุทธรูปประจำพระอารามทางน้ำจาก 5 พระอารามหลวงลอดอุโมงค์น้ำพระพุทธมนต์ส่งน้ำพระพุทธรูปประจำวัดรดน้ำดำหัวตามประเพณีโบราณเก็บภาพที่ระลึกสุดประทับใจกับฉายานิติกรช็อปสินค้าชุมชนการแสดงดนตรีและการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมการจัดเต็มกิจกรรมประชันงานกีฬาแบบไทยไม่ว่าจะเป็นมวยทะเลมวยตับจากเซปักตะก้อกระบี่กระบองหมากรุกไทยฟันดาบรวมถึงการละเล่นแบบไทยวิ่งเปี้ยวงูกินหางหรือมอญซ่อนผ้าเป็นต้นทั้งนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครได้มีการจัดเรือด่วนเจ้าพระยาให้บริการรับส่งฟรีทั้ง 12 ท่าน้ำก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะร่วมแต่งกายด้วยชุดไทยผ้าไทยผ้าท้องถิ่นเพื่อสะท้อนอัตลักษณ์และเสน่ห์ความเป็นพื้นถิ่นของแต่ละแห่งให้ทั่วโลกได้ประจักษ์ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์อันเลื่องลือของประเทศไทยที่ควรค่าแก่การเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของโลกที่จัดขึ้นมาอย่างยาวนานนับทศวรรษนะคะก็สำหรับในส่วนของเทศกาลสงกรานต์นี้ไม่เพียงแต่ในกรุงเทพมหานครที่มีการจัดงานค่ะแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะก็พร้อมกันจัดกิจกรรมก็ให้ทุกคนไปได้สัมผัสความสนุกและความสวยงามของวัฒนธรรมกันได้ค่ะส่วนการท่องเที่ยวต่างๆนะคะเราก็จะต้องอยู่บนความระมัดระวังนะคะดูแลตนเองการดื่มสุราของมึนเมาก็ไม่ควรที่จะมีการขับขี่ยานพาหนะนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 นี้ค่ะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกยะจ๊ะตุ้มปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลไลลดเลี้ยวเราร้อยกลอนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอยจะบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชมเหมือนนางฟ้าพรากจากพรหมสวยจริงสวยจมงามตรงห่มสบาย
เหมือนนางฟ้าพรากจากพรหมสวยจริงสวยจงงามตรงผมสบาย ฟ้าใหม่ละละนะนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกนะจ๊ะโยกโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนหัวใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายยนสายยายขวาเขินคลายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสักวันสงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกทีสิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะนอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกนะจ๊ะโยกโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนหัวใจ